สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ ไวแดงก็จะพามาเดินชมต้นไม้ใบหญ้าสีเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำไปตามธรรมชาตินะคะ ก็คือว่าไม่มีสาระอะไรนะ เราก็แค่มาเดินชมบรรยากาศนะคะ ชมทิวทัศน์นะคะ ช่วงนี้ก็ต้นไม้ก็เขียวแล้ว เพราะว่าเป็นช่วงฤดูร้อนของนอร์เวย์นะคะ บรรยากาศก็จะสวยงามมาก มองไปทางไหนก็เขียวหมดเลยค่ะ ดูชมบริเวณรอบข้างนะคะ สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะ เป็นที่ส่วนบุคคลเนาะ เขาก็จะไม่ให้เข้า มันเป็นที่ส่วนบุคคล เออ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นสระนะคะ เป็นสระน้ำจืดนะคะ เป็นสระน้ำจืด เราก็จะมาเดินเลาะดูนิดหน่อย เดินเที่ยวชมนิดหน่อยนะคะ รับชมกันนะคะ Hello, hello everyone. We just take a walk and see the area. This area is very nice and so quiet. It's so beautiful. This is the future. This is the good summer. Good, good summer in Norway นะคะ It's my hometown. It's my living. It's my home in Norway. That is very nice area. It's very nice views. Okay, just take a walk and looking a little bit. Have a nice day. Thank you so much all everyone. Ha det. โอเคค่ะ รับชมกันก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ไวแดงก็เดินมาเดินชมมาจนถึงสระน้ำจืดแล้วค่ะ คลิปนี้ไวแดงก็ขอจบลงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ Thank you come to my channel watching my video, my film. That is I just say hada or bye bye everyone. Have a nice day. Thank you so much. Bye bye.